จะเป็นยังไงถ้าหากโลกใบนี้ไม่สามารถอาศัยอยู่บนผิวโลกได้อีกต่อไป คลิปนี้มีเนื้อหาสปอย และจะสรุปเนื้อเรื่องให้ท่านภายใน 5 นาที ผู้หญิงคนนี้เธอชื่อมิเชล เธอกำลังทะเลาะกับแฟน จากนั้นก็ขับรถไปเรื่อยๆ แต่จู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำอย่างไม่ทราบสาเหตุขึ้น เมื่อตื่นขึ้นมาเธอก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องห้องหนึ่ง และขาของเธอนั้นก็ได้ถูกมัดติดเอาไว้ที่ผนัง และไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน เธอก็ดึงมันไม่ออกสักที เธอจึงทำสารพัดวิธีเพื่อที่จะได้ออกไป และแม้เธอจะได้โทรศัพท์มาแล้ว แต่มันก็ไม่มีสัญญาณ จากนั้นก็มีชายปริศนาร่างยักษ์เดินเข้ามาในห้องเธอ เธอจึงอ้อนวอนขอให้เขาปล่อยเธอไป แต่ชายคนนั้นก็บอกว่าเขาเป็นคนที่ทำให้เธอไม่ตาย และเป็นผู้ช่วยให้เธอมีชีวิตรอด และก่อนจากไปชายคนนั้นก็ได้โยนกุญแจให้กับเธอ แท้จริงแล้วชายคนนี้คือคนที่ช่วยเธอมาจากอุบัติเหตุนั่นเอง แล้วเวลาก็ล่วงเลยไป แต่เธอก็ยังไม่คงละทิ้งความพยายามที่จะออกไปจากที่นี่ แต่ไม่ว่าเธอจะทำวิธีใดก็ไม่สามารถหนีรอดไปจากชายร่างยักษ์คนนี้ได้ ชายร่างยักษ์จึงได้จับเธอมาปรับทัศนคติและบอกไปว่า ผมอุตส่าห์ช่วยคุณ แต่คุณกลับทำแบบนี้ แต่เธอก็ยังขอร้องให้ชายคนนี้ปล่อยเธอไป ชายร่างยักษ์จึงได้อธิบายไปอีกว่า โลกภายนอกนั้นไม่สามารถอยู่ได้แล้ว ข้างนอกนั่นมีการจู่โจมครั้งใหญ่จากอะไรก็ไม่รู้ สารพิษปนเปื้อนไปในอากาศ และอาจใช้เวลาเกินกว่า 2 ปีกว่ามันจะหายไป แต่นั่นเป็นกรณีของอาวุธที่เกิดจากมนุษย์แล้วนะ หรือก็คือพวกมันไม่ใช่มนุษย์นั่นเอง ชายคนนี้ชื่อฮาวเวิร์ด เขาเป็นคนสร้างที่หลบภัยใต้ดินที่นี่ เวลาก็ผ่านไป มิเชลยังได้พบไอ้หนุ่มหมวกแก๊ปอีกคนที่อาศัยอยู่ในนี้เช่นกัน ชายคนนี้จึงได้อธิบายให้เธอฟังว่าที่นี่มันคือที่ไหน และสองคนก็ได้ทำความรู้จักกัน มิเชล เธอยังคุยถึงเรื่องเดิมที่จะออกไปจากที่นี่ แต่ชายคนนี้ก็แนะนำว่าข้างบนนั้นมีสารพิษมากมาย คุณคงไม่อยากไปที่นั่นหรอก มิเชลใช้เวลาอยู่ที่นี่กับสองหนุ่มไปสักพัก มิเชลยังคงเชื่อว่าฮาเวิร์ดจับเธอมาในคืนนั้น เธอจึงคอยระวังและหาทางหนีอยู่ตลอด เมื่อฮาเวิร์ดเผลอ เธอจึงขโมยกุญแจมาจากเขา และเมื่อเวลาแห่งการหลบหนีมาถึง เธอจึงใช้ที่เผลอจัดการเขาและวิ่งหนีไป เธอหนีได้สำเร็จ แต่ในขณะที่กำลังจะวิ่งออกไปข้างนอก ก็ต้องพบกับบางอย่าง มิเชลพบว่ามีคนอยู่ข้างนอก แต่ใบหน้าของเธอติดเชื้อดูคล้ายกับซอมบี้ เธออ้อนวอนให้มิเชลเปิด เมื่อเห็นแบบนั้นมิเชลจึงตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อมิเชลไม่ยอมเปิด ผู้หญิงคนนั้นจึงโกรธ และใช้หัวโขกประตูจนเละหมด เธอกลับมาใช้ชีวิตในห้องแคบเหมือนเดิมอีกครั้ง พยายามทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอใช้ชีวิตอยู่ไปสักพัก แต่แล้ววันหนึ่งก็ต้องพบกับความจริงบางอย่าง ฮาเวิร์ดคือชายที่ลักพาตัวหญิงสาวที่หายไปเมื่อ2 ปีก่อน เท่านี้ในตอนนี้ทั้งคู่ก็เข้าใจตรงกันแล้ว พวกเขาจึงหาเวลาที่ฮาเวิร์ดเผลอเพื่อใช้วางแผนหนีออกไป แต่วางแผนได้ไม่นานนัก ทั้งคู่ก็ถูกฮาเวิร์ดจับได้ เขาขู่ทั้งคู่ให้บอกความจริงด้วยสารเคมีบางอย่างที่สามารถละลายเนื้อคนได้ เมื่อเห็นแบบนั้นไอ้หนุ่มหมวกแก๊ปจึงรับสารภาพ แต่ก็ถูกฮาเวิร์ดยิงตายอยู่ดี เวลาไหลไปข้างหน้า มิเชลยังคงนั่งเศร้าอยู่ในห้อง แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ที่จะหนีออกไป แต่สุดท้ายก็ถูกจับได้อีกครั้ง เธอใช้จังหวะที่ฮาเวิร์ดกำลังค้นห้องวิ่งหนีไป และตรงไปยังห้องเก็บของ ซึ่งก่อนจะออกมาเธอก็เผามันซะเรียบเลย จากนั้นมิเชลก็ได้หนีผ่านทางช่องอากาศออกมา ซึ่งก่อนจะออกมานั้นเธอก็ไม่ลืมที่หยิบชุดกันสารปนเปื้อนออกมาด้วย ถือว่ารอบคอบเลยทีเดียว ซึ่งในระหว่างทางฮาเวิร์ดก็คอยใช้มีดแทง แต่นางเอกก็คือนางเอก เธอสามารถหนีรอดออกมาได้ และรีบสวมชุดก่อนจะออกไปจากประตูบานสุดท้าย ในตอนนี้มิเชลออกมาได้แล้ว เธอยืนมองไปรอบๆก่อนที่จะรีบเดินตรงไปที่รถ แต่ก็ดูเหมือนว่าเธอจะเร่งรีบเกินไปจนทำให้กางเกงขาด เธอจึงรีบใช้ผ้าเทปอุดรอยฉีกขาด ซึ่งก็เกือบจะแย่ไปแล้วเหมือนกัน แต่แล้วเมื่อมองขึ้นไปบนฟ้า เธอจึงพบเข้ากับนก มิเชลจึงสงสัยว่าพวกมันอยู่กันได้อย่างไรข้างนอกนี่ เธอจึงลองถอดหน้ากากออก แล้วเธอก็พบว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นี่เราโดนหลอกมาตลอดเลยเหรอตั้ง7 ปีแน่ แต่ความสบายใจก็อยู่ได้ไม่นานนัก มิเชลมองเห็นยานต่างดาวที่กำลังบินอยู่เหนือเมือง เธอจึงรีบวิ่งไปที่รถที่มีสภาพดีคันหนึ่ง แต่ประตูมันก็เปิดไม่ออก แถมสัญญาณก็ยังดังลั่น เธอจึงรีบหลบออกมาก่อน เมื่อมองดูข้างนอก เธอก็พบกับมนุษย์ต่างดาวตัวเป็นๆ มันพยายามที่จะบุกเข้ามาในจุดที่เธอแอบอยู่ โชคดีที่เธอเจอกุญแจรถก่อน มันจึงพุ่งเป้าไปที่รถ มิเชลใช้จังหวะที่เผลอวิ่งออกมา แต่มีเหรอมันจะยอมปล่อย พี่แกล่อมาทางยานเพื่อปล่อยสารเคมีใส่มิเชลกันเลยทีเดียว เมื่อเห็นแบบนั้นมิเชลจึงรีบวิ่งไปสวมชุดกันพิษอีกครั้ง และเมื่อมีสารเคมีบางส่วนไปโดนเปลวไฟ มันจึงเกิดการระเบิดขึ้น นั่นจึงพอทำให้เธอคิดบางอย่างได้ แต่เจ้าเอเลี่ยนตัวเดิมก็ไล่ต้อนเธออีกครั้ง เธอจึงต้องเข้าไปหลบอยู่ในรถ มิเชลในตอนนี้ทั้งหวาดกลัวและตกใจ ก็นะ สภาพเอเลี่ยนน่าเกลียดขนาดนี้ จู่ๆเธอก็รู้สึกว่ารถกำลังถูกทำให้ลอยขึ้นด้วยบางอย่าง และมันก็ใช่อย่างที่คิด ยานแม่ต่างดาวกำลังดูดรถของเธอขึ้นไป มิเชลในสภาพสิ้นหวัง มองไปเห็นไฟแช็กและขวดเหล้าที่ตกอยู่ในรถ แล้วด้วยความที่เป็นเด็กช่างเก่าหรืออะไรก็ไม่รู้ เธอจึงสร้างระเบิดขวดขึ้นมา และปาเข้าไปในปากของมันที่กำลังดูด ซึ่งปากก็ดูคุ้นคุ้นเหลือเกิน แล้วมันก็ได้ระเบิดตุ้ม มิเชลและรถก็ตกลงมา และเมื่อทุกอย่างจบลง เธอก็ขี่รถไปตามถนนเรื่อยๆ ไม่นานนัก ก็ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากผู้เหลือรอดอีกกลุ่ม เธอจึงตัดสินใจมุ่งหน้าไปที่นั่น และเรื่องราวก็ดำเนินมาถึงเพียงนี้ หลังจากดูสปอยจบแล้ว ถ้าหากสนใจในรายละเอียดเนื้อหา ก็อย่าลืมไปหาฉบับเต็มดูกันด้วยล่ะครับ สุดท้ายนี้ ถ้าหากชอบคลิปสปอยสั้นๆแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์และก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ